โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้ก็มีการอัปเดตอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับก็คือเป็นการฉลองนะครับครบรอบ แปด ปีนะครับของเกมเศรษฐีนะครับก็ถือว่าอีเวนต์นี้นะครับก็ถือว่าแจกเยอะมากแล้วก็มีตัวละครสุดโหดที่เข้ามาหนึ่งตัวนะครับก็คือ เจ้าน้องไกอานั่นเองนะครับก็มาบ่อย costume ด้วยนะ <laughs> มี costume มาด้วยมีทั้ง costume มีทั้งตำนานมาด้วยเลยนะครับมาทีเดียวแบบครบจบเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารอบนี้นะครับมีของแจกอะไรกันมาบ้างนะครับรอบแรกเลยนะครับก็คือเป็นการ login นะครับผม login นี่คือจะแจกกี่เพชรนะหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันแจกทั้งหมดสี่พันนะครับผมแจกทั้งหมด สี่พัน เพชรนะครับแล้วก็มีพวกเล่นกับส่งโค้ดเวอร์ทองด้วยนะครับก็ถือว่าแจกเยอะนะดูดิได้ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย อีกอะดูส่งโค้ดเวอร์ทองนะครับแล้วก็มีจี้เครื่องรางนี่ครับไม่ต้องเป็นการกรอกโค้ดเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะครับรอบนี้ถือว่า จี เอ็ม ใจดีงั้นแหละว่าฉลองครบแปดปีอะนะครับก็เลยแบบอ่ะให้ส่งโค้ดเวอร์ทองแล้วกันก็ถือว่าคุ้มนะกับคุ้มเท่าเข้ากับรอบรอบที่แล้วนะรอบที่แล้วก็ประมาณนี้แหละแล้วก็มี ที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือตั๋วแปรรูปแม่นยำอีกชิ้นหนึ่งนะรอบที่แล้วในการกรอกโค้ดรอบนี้ไม่ต้องกรอกเลยส่งแค่โค้ดเวอร์ทองนะครับก็ถือว่า จี เอ็ม ใจดีอยู่นะรอบนี้นะครับผมอ่ะ ก็อันนี้แจกทั้งหมด สี่พัน นะครับแล้วก็มีตรงไหนอีกนะครับแล้วก็มีในร้านค้าลึกลับนั่นเองนะครับร้านค้าลึกลับนะครับผมก็คือได้ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับแล้วก็มีลูกบาศก์เพชรขั้นต่ำได้ห้าร้อยแล้วก็จะมีในลูกบาศก์อีอะไรนะ อีลูกบาศก์ม่วงๆอีลูกบาศก์อีชมพูเนี่ยนะครับผมอีลูกบาศก์อะไรครบรอบแปดปีมันเนี่ย อ่ะ ไหนวะนี่ไงลูกบาศก์ครบรอบแปดปีเนี่ยก็จะได้อีก หนึ่งพัน นี่ครับมันจะได้มันจะได้เป็นอะไรวะ มันจะได้เป็นบัฟสองร้อยเพชรอ่ะห้าวันนะครับก็ได้อีก หนึ่งพัน ก็รวมๆก็ ตรงนี้ก็จะรวมๆก็จะได้ต่ำๆเลยนะตรงรวมๆได้ได้ สี่พัน ได้ สี่พัน ก็บวกกับที่มันไอ้นี่ก็เป็น แปดพัน นะครับ แปดพัน ที่ได้เพชรแล้วก็มาซื้ออันนี้อีกนะครับอ่ามาซื้อตัวนี้อีกเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมตัวนั้นโอ้ไม่ใช่มาซื้ออีกตัวนี้สามสิบกว่าบาทอ่ะสามสิบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะสามสิบห้าป่ะ เออสามสิบห้า สามสิบสี่ไม่รู้อ่ะก็ได้อีก หนึ่งพัน ก็จะเป็นทั้งหมดเราก็จะได้เพชรทั้งหมดประมาณ เก้าพัน นะครับได้เพชรทั้งหมดประมาณ เก้าพัน เพชรนะครับผมอ่าเรามาซื้อตรงนี้อีกนะครับสามสิบบาทแล้วก็ตรงนั้นเก้าสิบเก้านะครับตรงเก้าสิบเก้าได้ สี่พัน มาซื้อตรงนี้อีกก็ได้ หนึ่งพัน ได้ได้บัฟอีกก็เป็น เก้าพัน เพชรนะครับถือว่าได้เยอะอยู่ในอีเวนต์นี้แล้วก็มี พวกหงพวกหินที่เราสามารถไปรับได้อีกนะครับผมอ่า นะครับก็ถือว่าอีเวนต์นี้แจกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีแสงมาขายอยู่นะครับผมก็โอเคนะครับผมไปะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไกอานะครับเราต้องหาอะไรบ้างนะครับเราต้องหาไอ้ ตุ๊กตาโพไซดอนนะครับสองนะครับแล้วก็ ตุ๊กตา ฮาเดสนะครับสองแล้วก็ไอ ตุ๊กตาเฮรานะครับผมสองเหมือนกันนะครับก็จะมี อีโว แล้วก็มีตำนาน นะครับผมสำหรับตัวตำนานนะครับก็จะเป็น เมื่อตกแลนด์มาร์คของเรานะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ดินแดนกุหลาบนะครับพื้นที่ดินแดนกุหลาบนี่น่าจะเป็นแบบพวกป้องกันตายอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเมื่อก่อสร้างมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับย้าย ทันทีตำแหน่ง พื้นที่ของฉันนะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยเมื่อตกแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับควบคุมฝ่ายตรงข้ามนะครับแบบซุ่ม แล้วก็เมื่อก่อสร้างมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คนะครับโดยจ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมแล้วก็เมื่อมาตกพื้นที่ของฉันรับ marble ไอคืน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าก่อสร้างแล้วก็ใน turn ของเรานะครับเมื่อตกพื้นที่แลนด์มาร์คของตัวเองมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้ายทันทีนะครับถือว่าโหโหดนะถือว่าโหดนะแล้วก็มี costume มานะครับสำหรับ costume เนี่ยมันเป็นเอฟเฟกต์อันตรายอะไรก็ไม่รู้ไหนวะอี costume อยู่ไหนวะ นี่ไงเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปคืออะไรนะครับก็คือ มันจะโดน อีกฝ่ายอ่ะถ้าอีกฝ่ายมาตกเมืองเราอ่ะนะครับมาตกเมืองเราก็จะโดนไออ่า อีเอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนี่ถามว่าอีเมล็ด ไอพันธุ์ต้องสาปมันทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือถ้าอีกฝ่ายโดนก็ถ้าอีกฝ่ายไปตกพื้นที่ว่างก็จะสร้างแลนด์มาร์คให้เราเนี่ยครับที่อ่านมาดูนะครับอืมถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวมันผิดพลาดไป นะครับขอไปดูแป๊บนะครับขอไปดูแป๊บ อ่ะ อ่ะนี่ไง นะครับก็คือคุณสมบัตินะครับอ่าที่คุณจะรับดังต่อไปนี้พื้นที่ว่างนะครับสร้างแลนด์มาร์คของฉันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็สถานะที่สำคัญระบายสีอ่ามีผลหนึ่ง turn และจำนวนอ๋อนี่ไง ก็คือมันมันจะโดนอีกฝ่ายถ้าอีกฝ่ายไปลงพื้นที่ว่างมันก็สร้างแลนด์มาร์คถ้าอีกฝ่ายไป อ่า เมืองที่ไม่ยังไม่เป็นเมืองมันก็จะเป็นเมืองพื้นที่เรานะครับแล้วก็ เมื่อตกพื้นที่แลนด์มาร์คนะครับก็จะเปลี่ยนสีเป็นของเรานะครับอยู่ได้ turn หนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่เอฟเฟกต์นี้นะครับก็ถือว่าถ้าโดนไปก็เล่นยากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูอีกทีนะครับผมเออ เราต้องไปลองดูอีกทีโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับว่าเรานะครับจะโดนไปเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าน้องไกอานี้นะครับผมมานะครับไปสุ่มกันเลยนะครับผม อืมไปนะครับตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เรามีอยู่นะครับทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับผม เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย ก็ไปนะครับจัดเลยนะครับจะไม่หาได้ยังไงน้องโหดขนาดนี้นะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหรู้แล้วว่าซุดออกยากนะครับผมมาแพ็คแรกนะครับผมไปแพ็คที่สองนะครับซุดมาไม่เอ่ยยังไม่มีการทรงซุดอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไป ยาวๆกันไปครับผมแม่ย่างเกลือครับบอกเลยโอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับผม ไปครับผมมา สุดอยู่ไหนโอ้ไม่ออกเลยครับตอนนี้เนี่ยผ่านไปที่ หนึ่งพัน เพชรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เงียบกริบนี่ครับผมเงียบกริบ โอ้โหขอพันละใบก็ได้นะ <laughs> คงไม่ขอมากไปใช่ไหมโอ้โห <laughs> เพื่อนโอ้โหมึงก็เงียบเกิน เฮ้ยขอสักตัวได้ไหมโอ้โห มึงก็เกินปุยมุย เพื่อน โอ้สุด สุดอยู่ใส่ตอนนี้เริ่มสีสุดแล้วเราเนี่ยเริ่มสีสุดแล้วนะครับผมมันไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ย บ้าบอ บ้าบอแล้ว บ้าบอไปแล้วเพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนทำแบบนี้ อ๋อไปต่อไปต่อดีกว่าปะ <laughs> ทำไมทำไมเพื่อนล็อกจังอ่ะทำไมเพื่อนล็อกล็อกล็อกซุดเราจัง ขอซุดหน่อย อุ้ยไม่ออกเลย โอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วมีรวมปะ ซุด ผมเออมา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 ไม่ใช่ซุดดิโพไซดอน <laughs> หรือว่าซุดลืม มาโพไซดอนมาหนึ่งแล้วทุกคน สองไหมไม่สองครับมาต่อนะครับผมโพไซดอนมามาหน่อยลูกมาหน่อย มาหน่อย โพไซดอนลูกรักลูกรักของพ่อ ไป มา ไม่ออกไม่มีผมว่าคิดว่าอาจจะไม่มีรวมอ่ะหรือมีรวมอ่ะมีมีมีรวมไม่มีรวมหรอกมั้ง โพไซดอนมา เออสวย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  นะครับ มาโพไซดอนมันต้องออกรัวๆแล้วเพื่อน ไม่ออกครับไปนะครับได้มาสองใบแล้วครับผม มาสามไหมไม่สามครับผม ไป โอ้โห นึกหน้ามันจะเป็นแบบอ่าซุดนะครับแล้วก็ตุ๊กตาฮาเดสแล้วก็เป็นโพไซดอนนะสามเทพเลยอ่ะ <laughs> ไปนะครับ โพไซดอนไม่ออกครับนะไปรัวๆครับตอนนี้ โอ้โห แฮตทริกไปเลยครับ โพไซดอนมา มาหน่อยต้องถือตีศูนย์เพื่อนต้องถือตีศูนย์ต้องตัวฟ้าฟ้าโพไซดอนมาเร็วๆ เร็วโอ้โห เพื่อนไม่น่ารักเลยอะทำไมมันเกลือจังซี่ โอ้ไม่ออกเลยครับผม แจกเพชรเยอะก็เลยแดกเยอะใช่ไหม <laughs> โอ้ยมันไม่ออกเลยอะทุกคนนี่ครับห้าพันเลยเด้ ห้าพันได้มาสองใบอะครับ สามไหมอะอู้ไม่สามครับอย่างเกลือ มาเพื่อนเพื่อนโพไซดอนโอ้ไม่ออก โพไซ ดอน โอ้ยไม่เกลือเกิน อุ้ยจะห้าพันเลยเด้ ชิปหายแล้ว ห้าพันแล้วเนี่ยห้าพันละห้าพันละอันนี้ห้าพันละ ห้าพันละเพื่อนห้าพันละห้าพันได้สองใบเพื่อนห้าพันได้สองใบเพื่อนชะตากรรม ชะตากรรมเพื่อน เพื่อน พอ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 เพื่อนขอขอไปขอไปขอไปของแถมก่อนแล้วกันเพื่อนโอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวไม่ไหว โอ้เกิน โอ้ย ไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหวนะครับแบบนี้ โอ้โอ้ยมามามาขอขอขอโพไซดอนหน่อยสักใบสองใบได้ปะ นะ <laughs> นะ นะเพื่อนขอสักใบสองใบได้ไหม โพไซดอนโพไซดอนโพไซดอนเออใบหนึ่ง โพไซดอนสองไหมโอ้โหโพไซดอนมาแค่ใบเดียวโอ้โหตอนนี้ได้แม่สามใบเองอะแล้วมันมีรวมปะ มีรวมปะวะ มีรวมเว้ย อืมรวมหาเอสแล้วก็ได้ไกอาเลย แต่ว่ายากผมว่าถ้าได้ไกอาเลยน่าจะยาก อืม เออแล้วอีตัวใหม่เนี่ยอีตัวอีโวหนูยิ้มอะโหดนะเกือบโอ้โหความสามารถเท่าๆกับดาร์คซิดเลยอะที่ดูความสามารถมันเหมือนดาร์คซิดเลยอะผมดูความสามารถอะเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับอืม แต่ว่าโหดอะนะครับผู้เล่นใหม่เล่นสบายเลยอะ เอาไปไปสุ่มต่อดิเพื่อนเราอะไปสุ่มต่อดิ มานะครับต่อนะครับ ไป ปึ๊บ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 เออโพไซดอนสวย มาไหม โพไซดอน ไม่ออก เดี๋ยวดูแป๊บนึง อ๋อถ้าซุดมันได้เป็น S หาเอ้ย มันก็สามเทพอยู่นี่หว่าซุดมันเป็น S <laughs> มา ไปทุกคนต่อนี่ครับ โพไซดอน เออเออสวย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 แบบนั้นแหละสวยแบบนั้นแหละห้าใบแล้วห้าใบแล้วเพื่อน โพไซดอนมาอีกไหม โอ้โหเหมือนกดออกแล้วเข้าใหม่เหมือนเหมือนจะมานะ <laughs> โพไซดอน เดี๋ยวมันต้องใช้แบบสุดกดออกเข้าใหม่ปะ โพไซดอนไม่ออกแล้วครับ มา โพไซ ดอนไม่ออกกดออกเข้าใหม่กดออกเข้าใหม่กดออกเข้าใหม่ <laughs> ไม่รู้ว่ากดออกเข้าใหม่ไม่มา <laughs> มา โพไซดอนไหม โอ้โหไม่ออก นะครับตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะแปดพันละมั้ง โพไซ ดอนไม่ออกครับโอ้ยแปดพันแล้วแปดพันแล้วเพิ่งได้ห้าใบเองเพื่อนมาหน่อยไหม โอ้โหไม่ออกเลยจ้าเพื่อนไม่ออกเลยเพื่อนเพื่อนมาให้หน่อยโพไซดอนมาให้หน่อย โอ้ยจะหมื่นหนึ่งแล้วเด้อ โพไซดอนเออสองใบเลยปะล่ะอืมนี่ออกครับมาใบหนึ่งก็ยังดีวะ ไปทุกคน อืมเอสมาสักใบได้ปะล่ะซุดอะไม่เคยได้เอสสักใบกับเขาเลยเพื่อน เออ เออสวยสวยเพื่อนสวยสวยแบบนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละมา เออนั่นแหละนั่นแหละมาสามแล้วสามแล้วเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เออสวยเออใกล้ครบแล้วมั้งเนี่ยขาดอีกใบเดียวปะ เออขาดใบเดียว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 ผมเปิดของแถมก่อนแล้วกัน <laughs> ผมเปิดของดองก่อนแล้วกัน มันอาจจะมาในของดองก็ได้ จะมาสองใบเลยปะล่ะขอขอสักใบหนึ่งอะอย่างต่ำขอสักใบหนึ่งได้ไหม นะขอสักใบหนึ่งนะเพื่อนนะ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 เพื่อนเพื่อนอย่าใจร้ายใจดำกับเลยเราเลยนะเพื่อนนะมาเร็วเร็ว เร็ว ใบ หนึ่งกูยไม่ได้โอ้ยขอสักใบหนึ่งก็ไม่ได้เนาะก็ใจร้ายใจดำกันเกินเพื่อน มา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 ใบหนึ่งใบหนึ่งใบสุดท้าย ใบสุดท้ายโพไซดอน โพไซดอนไม่ออกครับตอนนี้นะครับหนึ่งหมื่นเพชรแล้วนะครับผม มาแพ็คที่หนึ่งหมื่นนี่แหละโพไซดอนมันต้องมาแล้วมันก็ไม่ออกครับผม ไป โพไซดอนลูกรักโอ้ยฮาเดสบอบมึง โอ้ ไปครับทุกคนขอโพไซดอนหน่อย โอ้ย หาเอ้ย ใบเดียวกับบ่ให้กันเนาะ เอ้ยขอโพไซดอนได้ปะเพื่อน ปั๊บเออโพไซดอนมาในของแถมเออมันต้องแบบนี้ดิครบแล้วทุกคนครบแล้ว นะครับรับเลยรับเลยรับเลยปะ นี่ครับได้แล้วโดนไปหนึ่งหมื่นห้าร้อยอ่ะนี่ครับก็โอเคนะอยู่ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์หนึ่งหมื่นก็โอเคอ่ะผมว่า เคนะครับผมถ้าต่ำกว่าหมื่นก็อ่ะอวยอวยนิดนิดแล้วกันนะครับได้มาเร็วครับสำหรับน้องไกอานะครับแล้วเราก็ไปรับ นี่ คอสตูมตำนานนี่ครับไปเรียกรับตำนานเลยนี่ครับผมมา เรียบร้อยนะครับผม นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารอชมคลิปรีวิวกันดีกว่านะครับสำหรับ รอบนี้ครับก็โดนไป หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับก็ถือว่า เออไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ดิ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับก็ถือว่าโอเคนะก็เจ็บเจ็บจริงอยู่นะก็เจ็บอยู่แต่ก็โอเคนะครับแต่น้องโหดอะเออน้องโหดอะต้องหานะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไปแล้วครับ